สีชมพูเนี่ยต้องเคลียร์ครบนะเป็นสีส้ม ส้มแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่สมาคมต้องการ ช่องต่อมานะครับคือความสัมพันธ์กับคนพิการหมายความว่าไง คนคนนี้เป็นอะไรของคนพิการเป็นลุงเป็นป้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ใส่เข้ามาเนาะ วันเดือนปีเกิดคนพิการนี่ใส่ตามบัตรไม่มีอะไรใส่เหมือนเมื่อกี้เนาะใส่ตัวเลขคีย์ตัวเลขอย่างเดียวแล้วก็อายุจะขึ้นมาเอง นะ วันหมดอายุบัตรคนพิการอันเนี้ย ให้ใส่ด้วย เวลาใส่เนี่ยให้ใส่เป็นปีไทยเลยนะอย่าใส่ปีฝรั่งสมมติ วันนี้ ของ ลูกดาเนี่ยหมดอายุ4พฤศจิกายน69ถูกป่ะ ยังไม่ถึงถูกป่ะ สมมติว่า วันหมดอายุ หมดวันที่7เดือน1ปี2563มันเลยแล้วถูกป่ะ เห็นไหม เพราะถ้ามันเลยปุ๊บมันจะฟ้องเราเองว่า มันแดงนะ เครื่องมันจะบอกว่ามันเลยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่แดงหรอก แต่ถึงวันหนึ่งถ้าไอ้ตัวที่ถึงก่อนมันจะแดงเวลาเปิดไฟล์มาเราจะเห็นชัดเลยจะช่วยเราตามงานได้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายนิดนึงกับโปรแกรมนี้ อ่ะตอนนี้2ช่องสุดท้าย2ช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะบอกว่าไง มันจะบอกว่าสิ่งที่เราคีย์มาทั้งหมดเนี่ย เลขบัตรคนพิการ กับเลขบัตรคนดูแลเนี่ยถูกไม่ถูก สมมุติว่า เอาเลขนี้ก่อนแล้วกัน คุณณัฐิชาเนี่ย เลขบัตรลงท้ายด้วย605ถูกป่ะ บังเอิญเราไปคีย์ผิด คีย์เป็น650อย่างเงี้ย อันนี้คีย์ผิดถูกป่ะ บางทีหลงไง เยอะๆ เครื่องนี้ไม่ได้ถนัดเครื่อง อ่ะนี่ยังถูกอยู่เนาะสมมติว่า เราคีย์เป็น6550ด้วยกัน เลขเพิ่ม เนี่ย มันจะขึ้นบอกว่าเลขบัตรนั้นผิด เราต้องไปหาได้มันผิดตรงไหนไม่รู้อะ ผิดง่ายๆอย่างเงี้ย นะเราก็ต้องโทรสวนทานใหม่บางคนน่ะ คุยผมตั้งนานถูกแล้วถูกแล้วบางทีคีย์ผิด ถูกป่ะล่าสุดเพิ่งมีสิงห์บุรีไป มันจะบอกว่าผิดขึ้นสีเหลืองผิดแน่นอนหรือบางทีเราไปคีย์ เลขมี13ตัวไปคีย์แค่3ตัวเงี้ยมันคีย์1 2 3 เนี่ยมันจะบอกว่าคุณคีย์ไม่ครบ13หลัก เราจะรู้ว่าเราเพิ่งคีย์ไปแค่3ตัวเห็นไหม1 2 3เงี้ย เห็นป่ะมันก็จะบอกเราว่าคีย์ไม่ครบ13หลัก นะมันจะบอกเราทุกเรื่องสมมติเราคีย์ตัวเลขนั้นคีย์เป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยมันจะบอกว่าตรงนี้มีตัวเลขเลยไม่ครบ13หลัก นั้นเราต้องคีย์ให้ถูกเนาะตรงนี้นะถ้าคีย์ผิดมันก็จะผิด ทั้งสองช่องเนาะเวลาคีย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาดูช่องสุดท้ายว่ามันถูกไหมถ้ามันถูกก็กลับไปแก้ใหม่ตรงนี้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ มันมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขต้องแจ้งให้ทราบนิดนึง กรณีที่พี่นาฏพูดไปเมื่อเช้าเนี่ยกรณีคนพิการเสียชีวิต สมมติ บรรทัดที่7กันนะบรรทัดนี้กัน สมมติว่าคนพิการเสียชีวิต ถือว่าสมาชิกไม่ขาดไปอยู่แล้วถูกปะ ให้เราลบบรรทัดนี้ทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนเนาะไฟล์นี้สังเกตไหม มันจะเขียนว่ามีสมาชิก 91 คนนะตอนนี้ นะ91 คนสมมติลำดับที่7เนี่ย มีการเสียชีวิตยกเลิกไปเลยหรือว่าย้ายที่หรือว่าลาออกก็แล้วแต่ เรากด delete ทิ้งไปเลย เห็นไหมตรงนี้จะเหลือ90ทันที ถูกป่ะ <coughs> ตัวเลขเนี่ยมันข้ามไปไม่ต้องสนใจเลข7ข้ามไปแล้ว ตัวเลขทั้งหน้าช่องเนี่ย จะอยู่กับติดตัวคนนี้ไปตลอดเวลา ถูกป่ะเวลาทำแฟ้มทะเบียนเนี่ยเราเรียงตามหลักแล้วถูกป่ะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์7ลาออกก็จะ7ออก นั้นเบอร์8จะอยู่เดิมไม่ต้องมาไล่แก้8เป็น7 7 9เป็น8โอ้ตายเลยผมก็จะงงตามไปด้วย งั้นไม่ต้องแก้ห้ามแก้เด็ดขาดนะ กรณีที่ไม่อยู่ก็ลบทิ้งแบบเมื่อกี้ไปเลยคลิกขวาลบทิ้งไป กรณีที่ คนดูแลเปลี่ยนคน สมมติ คุณละตีเนี่ย เปลี่ยนเป็นนายสมชายนี่ตอนนี้แม่ดูแลอยู่เมื่อเปลี่ยนเป็นพ่อดูแล วิธีการเหมือนเมื่อกี้กัน คุณก็ลบตัวนี้ทิ้งไปเลย สมาชิกก็เหลือ89คนถูกไหมแล้วก็ไปคีย์ใหม่ถือว่าสมัครใหม่ ข้างล่างเป็นคุณสมชายคุณสมชาย ในสมก็ได้เหรอ สมาชิกจะเป็น90เหมือนเดิมนะ ก็ไปคีย์ ถือว่าสมัครใหม่แล้วเพราะข้อมูลเราเพี้ยนหมดแล้ว ถูกป่ะเพราะเลขบัตรต้องเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่ก็คีย์ต่อลากไปเลยวันที่สมัครใหม่ไป เหตุผลเพราะไง เพราะว่าสมาชิกเราเป็นการขึ้นปกติ ถูกป่ะสุดท้ายเวลาผมทำข้อมูลส่งพกเนี่ย มันจะมีบอกข้างบนเราเนี่ยเห็นไหมตรงนี้บอก เนี่ยลองดูนะ ในตารางบนสุดขวามือเนี่ยแต่ว่าจะไม่เกี่ยวกับเราแล้ว มันจะบอกว่าชมรมเนี่ย ชมรมเนี่ย เราเริ่มมีสมาชิกตั้งแต่ปี 62 53 คน ถูกป่ะใช่ไหม ชมรมเนี่ยมีสมาชิกตั้งแต่ปี 62 53 คน พอปี 63 มีสมาชิกเพิ่มอีก 36 คน ถูกป่ะมันเป็นผลงานของพวกเรา ว่ามีการก้าวหน้าแต่ไม่ใช่โอ้โหสมาชิกคุณนิ่งมากเลยจนไม่เคลื่อนไหวเงี้ยมันก็ดูไม่ดี เพราะฉะนั้นสมาชิกที่ดีต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาการเข้าออกเป็นเรื่องปกติ ถูกป่ะ นี่นะ นี่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อก็เอาออกถูกป่ะนี่นะเราฝากเคลียร์นี้ด้วยกัน คราวนี้เรื่องเอกสาร อย่างพี่นาแจ้งไปเนี่ยว่า ทุกครั้งเนี่ยใบสมัครมี2ใบใบหนึ่งของชมรมใบหนึ่งของสมาคม ใบของสมาคมเนี่ยต้องส่งเข้าสมาคม ถูกไหมพร้อมเอกสารทะเบียนบ้านกับไม่ใช่บัตรประชาชนกับบัตรคนพิการ แล้วก็รบกวนพวกเรานิดนึงให้ถ่ายใบสมัครสมาคมเนี่ยเก็บไว้ด้วยใบหนึ่ง เพราะบางครั้งมันเคยมีกรณีหาย แล้วเราจะเสียเวลามากนึกออกปะ แต่ใบสมัครชมรมไม่ต้องส่งมานะ เราถ่ายแค่ บัตรของสมาชิกชมรมอย่างเดียวเก็บไว้แล้วตัวจริงส่งที่ชมรม นะเผื่อที่หายหรือว่ามีการเปลี่ยนคนเปลี่ยนอะไรมันมีเอกสารสูญหายเยอะแยะเลยที่ผ่านมา เก็บไว้ชุดหนึ่งนะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้พอได้เอกสารปุ๊บเนี่ย หน้าที่เราเนี่ยต้องมาคีย์ในนี้ถูกทะเบียน ต้องมาคีย์แล้วก็ส่งไลน์ให้ผมเพราะผมจะรวมกับกองกลางเอง เพราะสมาชิกเราปัจจุบันมีอยู่ 13,000 ถูกป่ะเพราะบางครั้งเนี่ยที่เราเคยเจอเนี่ย เวลาส่งไปที่พก.เนี่ยมันจะโดนฟ้องหมดเลยเพราะว่าสมาชิกมันไปซ้ำกันที่อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาตอนเรารับสมัครเราต้องถามเขาเลยนะ ว่าเคยสมัครสมาชิกชมรมผู้ปกครองคนพิการทางปัญญาที่ไหนบ้างหรือเปล่า คือบางครั้งเราเข้าใจผู้ปกครองนะ ก็สมัครหลายที่อะ หวังว่าจะได้ประโยชน์หลายทางถูกป่ะแต่จริงเราส่งพก.ปุ๊บชื่อมันซ้ำกัน เขาก็จะบอกทางสมาคมว่าคนนี้ซ้ำคนนั้นนะต้องไปเคลียร์เสีย เพราะฉะนั้นคนมันจะอยู่ได้แค่ที่เดียวงั้นเราต้องถามก่อนว่า มีสมัครที่ไหนบ้างไหมถ้ามีการสมัครแล้วนะครับก็ต้องไปแจ้งลาออกก่อน โดยมารยาทเนาะแจ้งลาออกก่อนแล้วก็มาสมัครที่เรา เนี่ยไม่งั้นมันเกิดการแย่งสมาชิกกันจะดูไม่ดีถูกป่ะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับตอนนี้ฝ่ายทะเบียนผมฝากนิดนึงทุกครั้งเวลาส่งไฟล์ทะเบียนให้ผมเนี่ย ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เนี่ยผมจะคอมเมนต์ในช่องสุดท้ายให้เรา ส่วนใหญ่เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมยกอย่างเคสที่นี่กันนะที่ผมเจอเนี่ย ผมดูง่ายๆเลย ต้องฝากถามคุณดานิดนึงโทรศัพท์ของคุณดาเนี่ย เป็นเบอร์ซ้ำกับคนอื่นเนี่ยหลายคนเลยเพราะว่าอะไรเอ่ย นี่สิ่งที่เครื่องมันบอกมานะ เนี่ย เพราะมันขึ้นตัวแดง ตัวแดงเนี่ยจะบอกว่า ตัวเลขมีปัญหาแต่ไม่ใช่ว่าคีย์ไม่ได้คีย์ได้นะอาจจะซ้ำได้เพราะว่าผู้พิการบางคนเนี่ยชื่อเหมือนกัน มันขึ้นตัวแดงอยู่แล้วเพราะเอาชื่อเดียวกันแต่ของคุณดาวเนี่ย ที่คีย์มาเนี่ย ชื่อมันจะ เนี่ย ซ้ำมาเลยเนี่ย30คนเนี้ย คุณสาริสาก็เบอร์นี้คุณปวีณาก็เบอร์นี้คุณวัญนาก็เบอร์นี้คุณปวีณาก็เบอร์นี้ ไม่ทราบเพราะอะไรแต่ เนี่ยคนเดียวกันแต่ใช้เบอร์โทรศัพท์เดียวกันแต่มีคนใช้เบอร์นี้ตั้ง7เบอร์ ตัวนี้ผมก็จะโน้ตเตือนในนี้นะให้เราไปแล้วไปปรับดูที่เนี่ยทำไมเกิดอะไรขึ้นว่า ทำไมโทรศัพท์ เบอร์เดียวแต่คนใช้หลายคน นะนี่ผมเมลไปแล้วก็ปรับดูหน่อยว่าเพราะอะไร แต่ถามว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าผมเคยเจอคืออ๋อคนนี้ก็มีโทรศัพท์ เลยให้เบอร์ประธานไปอันนี้ อย่าไปคีย์เลยคีย์แล้วงงก็ปล่อยบ้างไปไม่เป็นไรเนาะคีย์แล้วมันจะสับสน คือในตารางเนี่ยที่ผมดูเนี่ย ถ้าขึ้นตัวแดงเนี่ยไม่เป็นไร ยังพอรับได้ แต่ถ้าขึ้นตัวเหลืองเมื่อไหร่ปุ๊บนะแสดงว่ามีปัญหาจริง เพราะบางครั้งเคยเจอว่าที่เจอบ่อยมากสุดคือบางครั้งเราทำงานทะเบียนเนี่ยไอ้คน90คนยังพอดูได้ พอเป็น100ปุ๊บงงไง คีย์แล้วคีย์อีกเงี้ยถูกป่ะบางคนนึกก็ยังไม่สมัครมาสมัครใหม่ก็มี เพราะฉะนั้นเครื่องมันจะบอกเราเองว่ามันมีปัญหาสมมติอย่างเงี้ย เราคีย์ตรงเบอร์80แล้วกันนายสมหมายกัน นายสมนามสกุลเที่ยงกันนะเที่ยง นายสมเป็นเที่ยงนะ เลขบัตร9 9 9 9 3ตัวกันเดี๋ยวผมผิดนะ9 3ตัว เราก็สมัครไปเป็นปีๆแล้วอยู่ๆมันมีนายหมายเดิมอีกนายสมมาคี นายสมนามสกุลอะไรเที่ยงเหรอ เนี่ยพอคีย์ปุ๊บมันจะขึ้นเหลืองกันเลยแสดงว่า ก่อนหน้านี้มีคนชื่อนี้คนหนึ่งแต่บางครั้งในการคีย์อย่างเงี้ยมีปัญหาเยอะเพราะว่า บางทีคนคีย์เนี่ย คีย์สมจะเป็นวรรคสองที เป็นสมเที่ยงเหมือนกันนะ แต่เครื่องมันหาไม่เจอแล้วเพราะมันคนละคนกันแต่เวเลขบัตรเนี่ยเราคีย์999เนี่ยมันขึ้นเหลืองเหลืองแน่นอนเพราะเลขบัตรมันจะไม่เพี้ยนแน่นอนเพราะฉะนั้นเราบอกกันเลยนะ ถ้าขึ้นสีเหลืองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไปหาเลย อยู่ข้างบนแน่นอน ตรงไหนไม่รู้แสดงว่าคีย์แล้วเนาะ คือในตารางเนี่ยถ้าเป็นแดงยังไม่เท่าไหร่เป็นเหลืองก็มีปัญหาจริง นะคือแดงแค่ดูเฉย เพราะบางครั้งที่เราเคยเจอเนี่ยสมมติเอาง่ายๆเลย ไปที่คนแรกก็ได้เดี๋ยวดูได้ง่ายๆสมมติเนี่ยคุณสาริสาเนี่ย บัตรประชาชนเบอร์นี้ถูกไหมฮะ ที่ผมเจอบ่อยมากสุดคืออะไร ฝาทะเบียนเนี่ยก็เบอร์นี้มาคีย์คนพิการด้วย มาคีย์เลขบัตรคนพิการด้วย เนี่ย เบอร์เดียวกันเลย ก็คีย์ผิดงงไงงงไงคีย์ผิด เห็นไหมมันไม่ขึ้นเหลือง เพราะว่า ในช่องเนี้ย ไม่เคยมีเลขนี้ถูกป่ะมันเลยไม่เหลืองแต่มันจะขึ้นแดง เห็นไหมมันขึ้นแดงให้เรามาเราต้องหาไอ้แดงอยู่แดงได้ไง แสดงว่ามันไปซ้ำข้างหน้าเห็นไหม ข้างหน้าก็229ข้างหลังก็229
ขอถามค่ะว่าเอาเลขคนพิการคนท่านต่อไปไปใส่เหลืองหรือแดง
เลขเดียวกันเหรอ
เลขคนที่สองไปใส่คนที่หนึ่ง
เหลืองดิถ้าเลขซ้ำเหลืองแน่นอน
ถ้าเหลืองนี่คือใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้สมมติเนี่ย
ถ้าเหลืองคือมันซ้ำกันใช่ไหมคะ
ซ้ำกันสมมติเลขนี้นะ มันคีย์ข้างล่างก็ได้คีย์ใหม่ข้างล่าง ต้องคีย์ก๊อปปี้ไม่ได้ต้องคีย์ ก๊อปปี้ไม่ได้ต้องคีย์นะคีย์ไปซ้ำกัน
คือเลขถูกต้องใส่เหลือง
ใช่ใช่ เลขผิดเลขซ้ำ
แดงนี่หมายความว่า
เลขผิดเลขซ้ำขึ้นเหลืองหมด
แดงเรารู้ทันทีว่าเลขเนี้ยมาจากข้างหน้า
มาจากตรงไหนไม่รู้ คือมันเยี่ยงหน้าถูกไหมพี่นาฏ คือตัวแดงเนี่ยมันบอกว่าเป็นเลขซ้ำ อาจจะซ้ำข้างหน้าก็ได้ ไปซ้ำนกน้อยก็ได้
อ๋อแดงคือซ้ำถ้าเหลืองคือผิด
ซ้ำ เหลืองคือผิดเลย เอาอย่างนี้นะเอาสมมติผมลบทิ้งหมดเลย เดี๋ยวช่วยดูเนาะ ผมลบทิ้งหมดเลย สมมติผมคีย์ของคุณดาเนาะ ผมดูเอาให้มันดูใกล้กันดีกว่าจะดูง่ายๆนี่ปิดไปเลยกัน อ่ะเราดูช่องนี้เนาะ แล้วก็ช่องนี้เนาะดูให้ดูใกล้ๆกันเลยก็ได้ อ่ะสมมติผมคีย์คุณดาเนี่ยเลขหนึ่งกันเลขหนึ่งเลขตัวเดียวสมมติ ผมคีย์ผิดนะแล้วมาคีย์ของลูกตัวเองเป็นเลขหนึ่งด้วย นะมันจะขึ้นแดงไม่ขึ้นเหลือง ถูกป่ะแต่สมมติผมมาคีย์บรรทัดสมพรเนี่ย เป็นเลขหนึ่งด้วย อันนี้เหลืองแน่นอน แสงช่องนี้ผิดแน่นอน ผิดแน่นอน ถูกป่ะแต่ในทางกลับกันสมมติ ผมคีย์หนึ่งตรงนี้ คีย์หนึ่งนะ แล้วตรงนี้ผมคีย์สอง นะปกติทุกอย่างไม่มีอะไรถูกป่ะแต่บังเอิญคุณจตุพรเนี่ย ดันไปคีย์สองด้วย เนี่ยมันบอกได้ไหม
ซ้ำกัน
มันสับไปแล้ว เราต้องหาเจอว่าผิดตรงไหนไม่รู้เครื่องมันบอกไม่ได้ผิดตรงไหนแต่รู้ว่าตัวเลขเนี้ยเคยคีย์มาแล้วเคยซ้ำมาแล้ว มันบอกตัวเองว่าเคยซ้ำมาแล้วงั้นฝ่ายทะเบียนจะต้องรู้ข้อมูลตรงนี้ซึ่งตัวนี้ไม่เป็นไรหรอก บางทีหาไม่เจอเนี่ยผมจะมา คอมเมนต์ให้เนี่ยผมคอมเมนต์ไปว่าไปดูอะไรเสียมันซ้ำๆนะเขาก็จะแก้ให้ผมเอง บางทีหาไม่เจอไง แต่ถ้าตรงเนี้ย เมื่อกี้เลขสองอีก
แสดงว่าผิด
ผิดแล้ว นะซึ่งจริงๆไอ้เลขสองผิดทั้งผิดตรงนี้สุดท้ายก็มาดูตัวท้ายเนี่ยนะ ผิดทั้งคู่ เพราะมันคีย์แค่หลักเดียวจริงๆเลขบัตรต้องมี13หลักถูกป่ะอันนี้คีย์แค่หลักสองหลักเดียว
สามหลัก
ไอ้นั่นคือเช็คซ้ำอันนี้คือเช็คผิด เนาะฝากนี้อันนี้ไม่ยาก คือฝ่ายทะเบียนเนี่ยถ้าเราได้อ่านชีทนี้นะ รอบเดียวเราเข้าใจแล้ว นะอันนี้ทำข้อมูลกันไว้ครับ
เกียรติคะคือสมาชิกของดาเขามาจากหลายจังหวัดนะพี่ทั้งกรุงเทพทั้งสมุทรสาครอย่างเงี้ย
ครับ
มันสามารถได้ไหมคะ
ตัวนี้จริงๆจริงๆที่พี่นาคก็ติดงานคือ
อย่างของพี่นาฏอะทะเบียนบ้านอยู่สระแก้วแต่ตัวเขาอยู่ที่นี่อะค่ะ เด็กอะเรียนอยู่ที่เนี่ย
แล้วเขาทำมาหากินอยู่นี่หรือเปล่าล่ะคะ
อยู่นี่
ใช่เนี่ย
ถ้าเขาอยู่นี่มันก็โอเคอ่ะ
ควรอยู่นี่ใช่คือตามหลักเนี่ยที่ผมมองนะอย่างที่บอก
ใช่ใช่แล้วเราก็ใส่บ้านเลขที่อะ
ต้องมองความเป็นจริงว่าคนที่มาสมัครสมาชิกชมรมเราเนี่ย ควรอยู่ในพื้นที่ชมรม
ใช
เป็นแบบแรกนะ
่
คำว่าพื้นที่ของผมหมายความว่าไง อยู่จังหวัดใกล้เคียงอยู่ที่มัน เราอยู่ชายแดนเงี้ย ถูกป่ะก็ติดกันได้แต่ไม่ให้อยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนอะโอ้อำเภอมันโอ้โหไกลเป็น300 โลเงี้ยมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
แต่เวลาเราคีย์บ้านเลขที่อ่ะเราเวลาเราทำบ้านเลขที่อ่ะบ้านเลขที่อะควรเป็นบ้านเลขที่เก่าเขาตามบัตรประชาชน
ไม่ คือนี้ ไม่เป็นไรนี่ผมวางเช็คพกอยู่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันขัดแย้งกันตรงไหนบ้างหรือเปล่า นะคือควรอยู่ในบริเวณแต่ ผมจะไม่เห็นด้วยเลยสมมติ ทะเบียนบ้านอยู่ อยู่นครปฐม เป็นสมาชิกนครปฐมแต่ตัวจริงอยู่โน่นเชียงใหม่ ลูกก็อยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ย ได้ชื่อมาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาคงไม่ทำกิจกรรมเราแน่นอน อะไรประมาณนี้เนาะ
คือ
ทำได้ค่ะทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ก็คือกำลังเคลียร์อยู่ แต่ยากมาก
อยาก
เคลียร์
คืออยากให้ช่วยกันคิดความที่มันเป็นจริงอะเนาะ
อืม เอาความจริงว่า
กรณีอะอย่างเช่นอะคนของพี่คนทะเบียนบ้านอยู่สระแก้วแต่เขามาทำมาหากินที่นครปฐม
ทำงานที่นี่
ก็ อัตโนมัติแหละลูกก็มาด้วย
อืม
ก็มาอยู่ที่นี่ก็มารับบริการที่นี่
อืม
แล้วมันก็จะมีอีกเคสหนึ่งว่า ตัวคนอยู่สระแก้ว แต่บัตรน่ะอยู่จังหวัด มุกดาหารอย่างเงี้ย แล้วไปเข้าอบรมกับพี่แต่บอกว่าเด็กอยู่สระแก้วแต่ผู้ปกครองอ่ะยังไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอันนั้นมันเวลาไปเข้าร่วมโครงการอ่ะเราสามารถเขียนว่าปัจจุบันได้ว่าปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
อืมใช่
ทีนี้ถ้าพูดถึงสมาชิก อย่างเด็กของพี่อ่ะอีกไปอยู่สมุทรศึกษาปราจีนแต่แม่อยู่สระแก้ว เราคิดคนที่เป็นสมาชิกเราก็คือผู้ดูแล
ดูแล
ก็ผู้ดูแลก็มาสมัครสมาชิกสระแก้ว เวลาทำกิจกรรม บางทีเขาก็ไปรับลูกมา ลูกเขาบางทีก็ไปทำร่วมกับชมรมปราจีน เวลามีไปขี่ม้าอะไรเงี้ย ก็อันนี้เราต้องคิดถึงความเหมาะสมด้วยว่าจะต้องทำไงแต่ของดาเนี่ย มันแปลกตรงที่ว่า คนกรุงเทพเลยนะพาลูกมาส่งที่นี่มารับมาส่งที่นี่ก็คือ
ใช่คือบ้านน่ะอยู่ที่สมุทรสาครตัวปัจจุบันก็อยู่ที่สมุทรสาครแต่เขาอ่ะมาเรียนที่นี่เขามาทำกิจกรรมที่นี่
แต่ว่าสมุทรสาครนี่ไม่ไกลมากถูกป่ะเห็นไหมมันไม่ไกลไงไม่น่า เผลอๆใกล้กับใกล้ระหว่างสตากแก้วอีก
เขตติดต่อ
เขตติดต่อไง
เขตติดต่อ
เขตติดต่อเงี้ยถือปกติ
แต่อย่าลืมนะว่ากิจกรรมของชมรมอ่ะ มันไม่ได้มีเฉพาะมาทำเรื่องเด็กที่อยู่ในนี้เท่านั้น มันก็มีเรื่องอื่นอีก มันไม่จำเป็นเฉพาะเอาคนคนนี้
ใช่
ไม่จำเป็นเฉพาะเอาคนคนนี้มาเป็นสมาชิก คนคนนี้ถ้าสมมติว่าเขาไปอยู่ชมรมสมุทรสาคร สมุทรสาครเขาก็มีกิจกรรมแบบเนี้ยเขาก็ต้องไปเข้าร่วมที่นู่น
เขาก็ซ้ำสองเลข
เนี่ยเราช่วยกันคิดว่าเอาไงดี
ไม่พี่นาฏ ตัวนี้ผมไม่กลัวเรื่องซ้ำ
แต่ชื่อเขาอะอยู่ที่ดานะคะไม่ได้อยู่ที่พี่โอ
ใช่ชื่อจะมีได้ที่เดียวเนี่ยผม ล่าสุดผมเช็คมาแล้วชื่อจะมีได้ที่เดียว
ชื่อเขาอะอยู่ที่ดา
แต่ว่าทางฝ่ายทะเบียนเนี่ยเขาเช็คได้นี่คะว่าเด็กเนี่ยมาทำกิจกรรมที่นี่แล้วแล้วทำไมไปทำซ้ำที่โน่นเราก็
เช็คได้ใช่ ผม ใช่ผมก็จะเช็คผม ไม่ คือต้อง
ไม่อย่างเขาส่งรายชื่อให้คุณเกียรติไงคะ
เริ่มต้นอยู่ต้องอยู่ที่ทะเบียนก่อน
มันต้องอยู่ที่ทะเบียนไง
ถ้าทะเบียนไม่ซ้ำนี่คือจบเลยถูกปะ
อันนี้คือตกลงกันได้
ใช่
เขาก็ไม่ไปอยู่กับสมุทรสาคร
ใช่ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ คืออย่างนี้เคสเนี้ยผมไม่ห่วงอะไรหรอกทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ด้วยกันทั้งหมดผมไม่ห่วงพ่อถือว่าทำจริงแต่ผมเจอมากสุดผมยังเคลียร์ไม่ออกเลยนะคือกรณีที่พ่อไม่อยู่พ่ออยู่ที่เจอมาเนี่ยพ่ออยู่ สงขลาเงี้ยแต่ลูกอยู่เชียงใหม่เงี้ยอยู่กับยาย ไอ้นี้ปวดหัวที่สุด
ถ้าอย่างนั้นก็พี่ว่าถามพกเลยดีกว่าไหม
แม่ผม
แล้วใครเป็นผู้ดูแลพ่อเหรอ
พ่อผู้ดูแลแต่พ่อทำงานสงขลาแต่ลูกอยู่
พ่ออยู่สงขลา เชียงใหม่แต่ยายดูแล
เชียงใหม่ แต่ยายดูแล
ก็ยายก็พาเข้ากิจกรรม
ทุกครั้งที่ยายก็ถูกต้องทุกครั้ง
ยายก็พาเข้ากิจกรรมไงคะ
ยายทำงานทุกครั้งถูกต้องนี่คือความเป็นจริง
ก็ต้องใช้บัตรพ่อไปร่วมกิจกรรมที่เชียงใหม่แล้วเขียนว่าปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ของยายอ่ะ
มันก็ต้องทำอย่างเงี้ยโดยมากพี่จะทำกันอย่างนั้น
มันก็ประมาณนั้นประมาณนั้นคือ
พี่จะทำประมาณนั้น
ที่ผมมองเนี่ยนี่ คือโดยส่วนตัวนะผมไม่อยากให้มองเรื่องเงื่อนไขเยอะมองเรื่องความเป็นจริง
ใช่ มันจะต้องทำประมาณนั้นนะคะแล้ว
มองความเป็นจริงว่าที่เหมาะที่ควรคุณเป็นยังไง แล้วก็เรามาหาทางแก้ที่เหลือกัน
อย่างของดานี้รวมไว้หลายจังหวัดมาก
ถูกป่ะ ไม่ของดาก็ไปดูนะคือรวมจังหวัดหลายจังหวัดผมไม่ติดแต่ไม่ใช่ว่าอยู่จังหวัดอื่นแล้วตัวก็อยู่จังหวัดอื่นแล้วไม่เราได้แต่ชื่อมาเงี้ยอย่าดีกว่าไม่มีประโยชน์ เพราะผมเช็คมาคนได้แต่ชื่อจริงๆนะ เพราะได้ชื่อเขาทำอะไรไม่ได้เลยไงมันก็เสียโอกาส
อีกอย่างมันก็เสียประโยชน์ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามีความช่วยเหลือจากมาทางอย่างเป็นสุอย่างซ่อมบ้านอย่างเงี้ย
เสีย
ถ้าเขาอยู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วมี มาเป็นสมาชิกของน้องดาอย่างเงี้ยน้องดาไปซ่อมบ้านให้เขาไม่ได้นะเขาต้องอยู่ในนครปฐมนะคะถึงไปซ่อมได้ไม่ใช่โดดไปซ่อมที่สมุทรสาครอย่างนี้ไม่ได้ นั่นคือเขาจะเสียสิทธิ์ตรงนั้นค่ะ
ใช่ อ๋อนี่ ซ่อมบ้านนี่อยู่ตามทะเบียนบ้าน
ซ่อมบ้านต้องอยู่ตามทะเบียนบ้านเขาถึงจะซ่อมให้ได้
ทะเบียนบ้าน ก็เป็นกรณีกรณีไปเนาะพวกนั้น
อย่างเช่นถ้าเป็นบ้านเช่า มันจะต้องเป็นเจ้าของบ้านรับรองด้วยว่าจะมาซ่อมบ้านให้คนพิการอยู่นะถ้าเจ้าของบ้านรับรองถึงจะทำได้ไม่ใช่บ้านตัวเองก็ทำไม่ได้
รับรอง อ่ะ ไม่เป็นไรพวกนี้ทั้งหมดหน้าที่ของประธานต้องศึกษา
พี่ถาวรคะอย่างถ้าเกิดว่าสมมติว่าดาได้โครงการของพกเงี้ยพี่ดาสามารถเอาคนจากทะเบียนบ้านจังหวัดอื่นนะคะเช่นสมุทรสาครมาร่วมได้ไหมคะ
<laughs> ครับ ได้ถ้า
ได้จากพก ได้จากพกนะคะเราทำของ1 บาทหรือว่าของอะไร1 บาทคือของพมจจังหวัด ถ้าของพมจจังหวัดข้ามจังหวัดไม่ได้นะคะถ้าอย่างเช่นอยู่จังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยเราไปมีสมาชิกอยู่สระบุรีเขตติดต่ออย่างเงี้ย แต่ถ้ามันจะมีอีกทางหนึ่งที่ว่าอย่างที่บอกคุณเกียรติให้ทราบนะคะว่าเอามาร่วมได้แต่เราต้องเขียนว่า
ที่อยู่ปัจจุบัน
ที่อยู่ปัจจุบันเขาอยู่จังหวัดนครปฐมคือเช่าบ้านอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
ไม่พี่ตะวันปกติเวลาผมทำใบรับเงินเนี่ยผมไม่เคยลงตาม ทะเบียนบ้านนะดูตามที่อยู่จริง
แต่พมจไม่ให้พมจไม่ให้
เหรอ
ไม่ให้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเช่นพี่ทำโครงการอย่างเงี้ย ที่สัมมนาอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวขอขัดนิดนึงเนาะ
อืม
ทำสัมมนาเสร็จแล้วพี่ก็มีคนสระบุรีเขาอยู่ติดกับลพบุรีใช่ไหมคะเขาก็พาลูกมาเรียนอยู่ที่เขต6พอมาเรียนที่เขต6ปุ๊บเขามาลงอ้าวคนนี้อยู่สระบุรีพี่ถาวรทำไมเอาคนสระบุรีมาทำอย่างนี้พี่ถาวรรักไก่เหรออ่ะพูดอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแนะพี่ว่าบอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่อ่ะควรเอาบ้านเลขที่ของคนที่เขามาอาศัยอยู่เนี่ย ลงไปแต่ว่าบัตรประชาชนเนี่ยเป็นเลขที่ของเขาอยู่จังหวัดสระบุรีได้แต่คุณต้องหาที่อยู่ตรงเนี้ยให้เขารองรับเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนั่นในใบเสร็จต้อง
นั่นคือความเป็นจริงใช่
ใช่ในใบเสร็จต้องเขียนที่อยู่ปัจจุบัน
อ่าเข้าใจไหมคะดาเข้าใจเนาะเออโอเคประมาณนั้น
คือตอนทำใบเสร็จรับเงินอ่ะคุณต้องเขียนที่อยู่ปัจจุบัน
แต่เผอิญว่าที่อยู่ปัจจุบันก็เป็นสมุทรสาครด้วยไงพี่ไม่ใช่จังหวัด
นั่นสิอันนั้นมันไม่ได้ค่ะผิดระเบียบค่ะ
อันนี้ของพก
อ่าอันนี้ก็ของหนึ่งบาทไม่ใช่เหรอของพมจใช่ไหม
สาขาในเนี่ยของ1
อ่า
บาท
ของหนึ่งบาทหนึ่งบาทคือพมจ
ผมว่า ลองคุยแต่ถ้าของสมาคมไม่เป็นไรเพราะผมถือเป็นสมาชิก
ใช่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 ถ้าอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นสมาชิกไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราเป็นเล่มส่งเนี่ยมันเป็น
เป็นสมาชิก อย่างนี้ดาลองคุยกับพมจดูก็ได้ผมว่านะคุยเขาตรงๆเลย
ถ้าอย่างนั้นหนูก็ลงเขาที่จะอยู่สมุทรสาครหนูก็มาลงบ้านเลขที่ใกล้ๆหนูก็ได้บ้านญาติพี่น้องอะไรก็ได้ถ้าอย่างนั้นมันเหมือนกับว่ามันเขาไม่ได้มาตามสำรวจเราอะ
ไม่ถามเขาดีกว่าว่าจะไป
ว่าเราควรจะไปอยู่ที่ไหนอย่างดามีน้องเนี่ยไม่ได้มีคน
ไอ้คนชื่อเมฆคือใครอะเมฆ
พิการอะไรอย่างเงี้ย ดาก็ไปไว้บ้านเลขที่เขาสิ
พกเมฆ
ใช่ไหมล่ะอุตสา
คุ้นไหม
อ่าไม่รู้เอาแล้ว
ผม
มาถึงกับอุตสา
ถามเรื่องนี้กับเบิร์ดว่าจะถามเมฆให้เงียบไปเลย
นั่นแหละก็
คิดไม่ออกบอกภาษาใช่ไหม
คืออย่าง คิดไม่ออกคิดไม่ออกบอกอุตสาอย่างเช่นที่ว่าน้องเขาทำเนี่ย
ยกเว้นเรื่องตังค์
อ๋อไม่แน่เหมือนกัน
น้องเขาทำเขาถามว่าเขาอยู่สมุทรสาคร